เฉลยสาเหตุบิกตเวียนลงเล่นในชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ไม่แคร์ดราม่าร้องตรวจเพศ เฉลยสาเหตุเหงียนทีบิกตเวียนบีหลังคนดังของเวียดนามลงเล่นในชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ไม่แคร์ดราม่าร้องตรวจเพศ วันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ควันหลงการแข่งขัน เอ วี ซี ชาเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสี่ เพื่อเฟ้นหาตัวแทนเอเชียไปแข่งขัน volleyball ชาเลนเจอร์คัพชิงตั๋ว สองพันยี่สิบห้า โดยเวียดนามเปิดตัวด้วยการชนะฮ่องกง สามถึงศูนย์ เซต ยี่สิบห้าถึงสิบสาม ยี่สิบห้าถึงสิบเจ็ด และ ยี่สิบห้าถึงสิบหก เกมนี้เหงียนทีบิกตเวียนบีหลังคนดังของเวียดนามลงเล่นในนามทีมชาติครั้งแรกนับตั้งแต่ถอนตัวในศึกชิงแชมป์สโมสรหญิงโลกปี สองพันยี่สิบสาม และหลังจากนั้นก็ไม่เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติอีกเลยทำให้แฟนๆหลายคนเรียกร้องให้มีการตรวจเพศทำให้มีแฟนๆวอลเลย์เข้าไปตั้งคำถามปรีชาชาญวิริยานุภาพพงศ์ผู้สื่อข่าวสหพันธ์ volleyball แห่งเชีย เอ วี ซี เกี่ยวกับหลักเกณฑ์หรือขั้นตอนเรื่องการตรวจเพศของ เอ วี ซี และก่อนได้คำตอบว่าตามเกณฑ์ที่มีคือแค่มีหลักฐานการเกิดระบุเพศก็ยอมรับในเงื่อนไขแล้วส่วนการประท้วงให้ตรวจเพศไม่มีในตัวบทกฎเกณฑ์ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วยซ้ำผู้สื่อข่าวสหพันธ์ volleyball แห่งเอเชียระบุว่าวันที่ผมเข้าประชุม เอ วี ซี เมื่อ สองถึงสาม วันก่อนคุณหมอเรืองศักดิ์ผู้จัดการทั่วไปของ เอ วี ซี เรียกผมคุยท่านบอกว่าตู้เย็น บิกตเวียนมีรายชื่อไปแข่งที่ฟิลิปปินส์ด้วยจริงๆตามเกณฑ์ที่มีคือแค่มีหลักฐานการเกิดระบุเพศก็ยอมรับในเงื่อนไขแล้วว่าเขาเป็นชายหรือหญิงแม้ว่าเพศสภาพที่เราเห็นอาจจะขัดตาไปบ้างก็ต้องยอมรับส่วนการประท้วงให้ตรวจเพศมันทำไม่ได้ไม่มีในตัวบทกฎเกณฑ์ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลด้วยซ้ำแต่ว่าหากหลังจากนั้นมีการตรวจโครโมโซมหรือตรวจอย่างอื่นเพื่อระบุเพศแท้จริงเพื่อทำการสำคัญอะไรสักอย่างก็ให้ถือว่าเป็นความยินยอมพร้อมใจของคนคนนั้นเอง